มาช็อปที่โลตัสจ้าอยากกินกะเพราโครงไก่ไม่ได้กินมานานแล้ว วันนี้ฤกษ์ดีขอจัดสักหน่อยนะ ซื้อที่นี่ราคาถูกจ้าเลือกมาหนึ่งโครงสิบเอ็ดบาทเองนะ ได้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ไปซื้อกระเทียมค่ะ ซื้อพริกแดงค่ะ ไม่ต้องซื้อเยอะนะคะ ซื้อนิดนึงเขาก็ขายให้ หลังจากนั้นเราก็ไปดูต้นหอมนะคะ แล้วก็ขาดไม่ได้คือใบกะเพราจ้ะเราซื้อแค่นี้จ้าเลือกซื้อเสร็จแล้วก็ไปชั่งนะคะ ให้พนักงานติดบาร์โค้ดจ้ะหลังจากนั้นก็ไปที่เคาน์เตอร์เพื่อชำระค่าบริการจ้ากลับมาถึงบ้านล้างให้เรียบร้อยทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ล้างผักเรียบร้อยหั่นต้นหอมวนไปค่ะ หั่นยาวๆนะคะ ประมาณหนึ่งนิ้วก้อยจ้า หลังจากหั่นหอมเสร็จ เด็ดใบกะเพราให้ได้เยอะๆเลย เอาให้หมดเลยจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วได้ทั้งใบกะเพราแล้วก็ต้นหอมค่ะ หลังจากนั้นนำไก่มาสับเป็นชิ้นๆนะคะ พอดีคำจ้า เรียบร้อยแล้วได้ทั้งต้นหอม ไก่สับแล้วก็ใบกะเพราค่ะ หลังจากนั้นใส่กระเทียมพริกแดงลงไปโขลกให้เข้ากันนะคะน้ำมันพืชหมดวิ่งไปซื้อที่ร้านค้าจ้ะ
นะ
หลังจากนั้นตั้งกระทะให้ร้อนเทน้ำมันพืชลงไปจ้า คนให้เข้ากันนะคะ น้ำมันเดือดแล้วเทพริกที่ตำไว้เครื่องแกงนะคะ เทลงไปจ้า เสร็จแล้วคนวนไปนะคะ เพื่อให้เครื่องแกงเกิดความหอมค่ะ คนไปเรื่อยๆ เพื่อให้ความเหลืองได้ที่ค่ะ หลังจากนั้นก็เทไก่ที่สับลงไปค่ะ คนให้เข้ากันค่ะ ปล่อยให้สุกนะคะ ถ้าน้ำแห้งเติมน้ำนิดนึงก็ได้นะจ๊ะ ไก่เริ่มสุกแล้วปรุงรสด้วยผงชูรสค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำมันหอยแล้วก็น้ำปลาจ้า คนให้เข้ากันเสร็จแล้ว เติมด้วยต้นหอมนะคะ แล้วก็ตามด้วยใบกะเพราคนให้เข้ากันเป็นอันเสร็จค่ะ เรียบร้อยทำง่ายๆแบบนี้อร่อยจริงๆ ลองทำดูนะจ๊ะ ไปแล้วจ้ะ บ๊ายบายจ้า